สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับกานต์ วัยรุ่นพันล้านนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าจีก้าครับ มายัดคานครับเป็น สิบสอง ล้อ นี่ชุดคานนะครับ ซื้อของถอดเก่านอกมาครับ ตรงรุ่นจีก้า เบรกแห้งครับ แปดน็อต โอ้ตุ๊กตา อ๋อ ตุ๊กตาทำอย่างนี้เลย เพราะข้างหน้ามันจะไม่ได้ครับ ข้างหน้ากันซีนกว้าง แต่ข้างหลังมันจะพอดีครับ ข้างหลัง แปดสิบสี่ นิ้ว โอ้ยไม่ แปดสิบสี่ เซน
แค่มายองบลับในเลย
ไม่ยังว่าเขา
ลับดอกสว่านเนาะ
เยอะ อันนี้คือชุดบูสเตอร์ครับ มาทั้งชุดครับ พร้อมยาง ยางก็ ขอบยี่สิบสอง เฮ้ย เบอร์ยี่สิบสองจุดห้า ดอกเหลือเยอะเลยครับ ดอก ใช้ได้อีกนาน ชุดนี้ซื้อมา สองหมื่นห้าพัน ครับ ครบชุด ตอนนี้ช่างกำลังเจาะรูตุ๊กตาอยู่ครับ วันนี้คาดว่าคงจะได้ยกคานใส่ เบรกแห้งครับ เบรกแห้ง ก็ผมต่อเป็นเบรกแห้งหมดแล้วครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาวางใหม่ครับ เบรกแห้งเหมือนกัน
รถนี่เห็นน้องคนเวียนใช่ยังไง
ยาวโพดหวานอด
ฮะ
เอาสั้นๆแหน่มันสั่งสิถึก
วัดก้อนวะน้องวัดน้อง ต้องซื้อบ้านไทยวะ
เอา
แม่นนะ
ไปสิเสือน <laughs> ไปเสือนยาวมาใส่
แจ็คแล้วจะเอาอันยาว
นี่แหละพอดีเลย
ฮะ
นี่แหละพอดี
หืม
รุ่นไลฟ์สดเลยได้เอาบอกพอดียังเฮ้ย
หายใส่มาข้างนอกหนึ่งโพจนว่า
บอ
อ๋อเอาเอาเอาตัวสั้นกว่า
นอน
ฮะ
นี้ที่จะนายเอานิ้วนึง
ซื้อตัวสันแล้วเนาะ
อันนี้นิ้วครึ่งว่าแม่นบ่นี่
เดี๋ยวก็ซื้อซ้ำสแลงมาก็ได้เดี๋ยวสิตัดให้
วัดเบิ้งเดียว ตัดเชื่อมเอานะ
เออ
โอ้
ซื้อสำรวจแรงเลยอะไร
เนี่ย นี่แหละแบบนั้นเท่เลย
เออนี่ประมาณเนี่ยกี่นิ้วเนี่ยเออเนี่ย
สองนี่เหรอ
ตรงนี้
จากตัวจากตัวนับน้ำ
ยี่สิบโต
นับแล้วนะ
ก็ตั้งนานสิบสอง
อื่นๆมานับไหน
เอามันแล้วทีเดียวเลยนะหายไอ้น็อตยึดพวกคันชักมันอีก เออ น็อตมันเบอร์สำคัญหมดหวะ รอชมคลิปต่อไปนะครับผม